สวัสดีครับผมกินเที่ยวอาเฮ by joe channel ครับขอพอกันอีกแล้วทุกทุกคนมาเมืองไก่ย่างมันฮ้อนไม่แล้วถึกคืองามๆของไอ้ joe channel ครับผมเน่ วันนี้ครับไม่ย่างงามไม่ลีงามข้างงามเนี่ยโอ้โห สำหรับมื้อนี้ครับพ่อจีไปเร่ร่อนขายอีกแล้วแต่ว่าช่วงนี้ฝนกำลังที่ลงเม็ดเหรอครับโอ้ยเป็นแต่ อุกอ่างใจเถอะเนาะมามาครับไปน้ำกันเฮ้ามื้อนี้ลุยต่อ จะได้ก็ต้องลุยละช่วงวิกฤตโควิดนี่ต้องสู้ชีวิตไปครับ ขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็ขายคือเก่านั่นแหละจังไดก็ต้องลุยกันไปครับผมไปไป คุ้มทงสิ้นแล้วก็จีเดินทางแล้วครับ มามาจวดจวดลงไปครับผมจวดจวดต่อไม่รอแล้วนะจวดจวด
นานแล้ว
ไปครับ
รัก
ขายไก่พาฝนเฮา
ยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้ มาหา แต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมา
เวลาปวดท้ายตรงนี้แล้วแต่วางอ่ะท้ายอยู่เนี่ย
ตามว่าจะขอ
สวัสดีครับ
พระอาภัยยังไม่มา
เอาปะครับ
พระอาภัยยังไม่มา
โอเค
อยู่ที่สมิลานเราต้องอยู่อีกร้อยปี อีกร้อยปี
เอาไก่ย่างให้ลูกค้าก่อนครับลูกค้าประจำผ่านต้องซื้อคนว่า นี่ฝนตกพี่พี่น้องเอ้ยขายไก่พาฝนรอดบ่นอกมือนี่เนาะ
ขายมือเว้นมือวะค่ะ
บ่ไอ้ว่าหันสองมือหันนี่ไปเอาน่องไก่บ่ได้ครับผมเลือกเลยครับอันนี้สามสิบบาทอันนี้ยี่สิบห้าบาท
ไปใส่ค่ะ เอาสามสิบแตกต่างกันมองไหนสามสิบเลย
อ่า ต่างครับเนี่ยครับใหญ่กว่าครับ
เอาเอาสามสิบก็ได้
อันนี้อ่ายี่สิบห้ามันเป็นน่องตัวน้อยนึง
นึกว่าขายซุมือ
บอกว่าไหนไปเอาไก่บ่ได้ครับฝนเอ่อไป เอาที่ตลาดไก่บ่พอขาดตลาดก็เลยบ่ได้ ว่าติขายทุกมื้อแล้วบ่ได้ขาย โอเคสามสิบบาทครับโอเคขอบคุณครับไปทอนสิบบาท โอเคสิบบาทขอบคุณครับระวังรถด้วยครับ เอาเอาเฝ้าแข้งฝน คนแข้งฝนที่นี่อันตรายแล้ว ไป ลุยต่อ ฝนจะมาตกอย่างตอนนี้เนาะฝนก็เลย เอาละครับไก่ย่างมันนอกของไอ joe channel มาแล้วนะจ๊ะเสิร์ฟส่งถึงที่อร่อยแซ่บนัวทุกไม้แน่นอนแน่นอนสวัสดีครับ
พันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้
ปิ้งไก่นะครับปิ้งไก่เด้อปิ้งไก่ทอดจวดจวด
อยู่เป็นตำ คอยกลับมา
เดี๋ยวจอดให้เบิ้งฝนตกเด้อหันหันหันดักรถให้เบิ้ง
พระอภัยยังไม่มา พระอภัยยังไม่มา
<laughs> โอ้ยฝนตกเลยเอ้ยตายแล้ว
อยู่ที่สมิลาเราต้องอยู่อีกร้อยปี อีกร้อยปีพันปีหมื่นปี
ไป ลุยคือเก่า
จะอยู่ตรงนี้อยู่เป็นตำนาน
ขอบคุณลูกค้าเก่าไหมครับผมที่อุดหนุนมาเป็นประจำนะครับเด้อ เออโอเคครับ
ผมเชื่อว่าวัยรุ่นลพบุรีต้องจำเพลงนี้ได้
ได้ครับได้ครับสองไม้จัดไปครับ
มาย้อน
มาเลยครับเด้อไก่ย่างมาแล้วยำแรงๆ ขายครับขายฝนตกเขาต้องขายต้องเป้าขาย <laughs> สวดจัด เอาลูกน้องอย่าเพิ่งมาเฮากันไหมขายไก่ก่อนนะ ใช่หรอ เดี๋ยวผมแพ็คไปให้เลยนะครับสองไม้ไม้ละยี่สิบห้าบาท ไก่ย่างพระเจ้า เออฝนตกครับสู่กับฝนมือนี่ มีน้ำจิ้มเด็ดๆให้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวโฮมผ่าไปก่อนไก่เขาต้องโฮมผ่าไว้ดิ ฝนตก ตายตายตายแล้วตายแล้วฝนตกหนักแล้ว <laughs> เอาขอบคุณลูกค้าเก่าไหมนะครับที่อุดหนุนครับผมตอนนี้ฝนก็ตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะเดินทางสู้ชีวิตต่อไปนะครับต่างคนต่างมีภาระหน้าที่สู้ชีวิตต่อไปไก่ย่างไว้แล้วครับ โอ้ยหนึ่งเขาเลี้ยวมุมเอาอีกไปเนาะวันนี้เนาะเงียบเลยเนาะ <laughs> ไปสู้ไปครับ ไก่ย่างมาแล้วครับไก่ย่างสวัสดีครับ โอ้เปียกแล้ว เอาฝนตกใจกันเถอะเนาะไปเลยเนาะออเดอร์ทางที่สองใหม่ยังเงียบหายอยู่เลย ไก่ย่างมาแล้วนะครับเด้อปิ้งไก่ครับปิ้งไก่ สนใจไหมครับปิ้งไก่ครับปิ้งไก่ เอาตายแล้ว โอเคได้ครับได้ครับ เอาเร็วเร็วลูกมาเร็วกันเร็วฝนตกแล้ว
เอาใหม่นึง
ได้ครับ เอาเหี้ยฝนที่ตกเป็นไห้เหรอวะ เอาไม่เลยครับอันนี้ยี่สิบห้าบาทสามสิบบาท เอายี่สิบห้าฝั่งนี้ครับยี่สิบห้าฝั่งนี้ครับ สักครู่นะครับ ฝนกระตกข้อฝน อ่าขอบคุณได้ครับที่อุดหนุนครับผมสวัสดีครับ โอเคลุยต่อ กล้องเปียกก็ว่าเดี๋ยวเบิ้งกล้องไป ไปลุยเข้า ปิ้งไก่มาแล้วครับปิ้งไก่ปิ้งไก่ตากฝนที่นี่เอา ลองเบิ่งตัวจะขายเหมือนบ่เหมือนมือเนี่ย โอ้ตายแล้ว เราจะไปหลบฝนที่ไหนดีเนี่ย ปิ้งไก่มาแล้วจ้าหลบฝนที่กันหมดแล้วเลยเหรอ เปียกแค่เหรอ ปิ้งไก่มาครับจิ้มแจ๊ะแจ๊ะอยู่นั่นไหม ไก่ย่างวะ หลบฝนก่อนพี่น้องเพราะหลบฝนไม่ได้หรอกอันตราย ฝนมาเราต้องหยุดนะครับเพราะว่าเราสาบานเยอะๆนะ ปิ้งไก่ลายเอาแม่ซื้อปิ้งไก่เร็ว โอ้ตกหักเลย โอ้ยฝนก็หยุดแล้ว ขายของต่อฝนเศร้าแล้วเศร้าแล้วเศร้าเลยแล้วฝนก็เลย โอ้ยขาย ขายไก่ย่างแก้ฝนเอามวนกับมวนนี่ดิ เอาไปไป ยอยอยอฝนยอไปก่อนจะเข้าเรื่องขายไก่ย่างก่อน อันตฝนเศร้าตกลงจังหน่อยก็ออกขายต่อแล้วครับพี่น้องทุกคนเด้อเป็นกำลังใจให้เด้อรอบนี้ขึ้น หนักหนาสาหัสแท้ครับฝนนี่เนาะมาเลยพอ เอาสู่ไป เอาฝนยอมไปก่อนขายไก่ก่อนนี่ไก่ย่างมาแล้วครับไก่ย่าง ฝนเศร้าคุบมาปั๊บเลยมายังไงมาแล้วเด้อ ปิ้งไก่มาแล้วจ้าไก่ย่างมาแล้วนะครับไก่ย่างตากฝน โอ้ยตากฝนครับมาติดกลางทางอีกเนี่ย ปิ้งไก่มาครับ ขอบคุณครับปิ้งไก่แล้วจ้าปิ้งไก่ ไก่ย่างมาแล้วไก่ย่างไก่ย่างนะ เย็นเย็นไก่ย่างเย็นเย็น เอฟ ซี อีกแล้ว เอาไก่ย่างมาเนี่ย เอาย่างไก่มารู้แล้ว เอฟ ซี น่ะนะ ถามแม่เร็ว ว่าผมวางขึ้นลนไหลเถอะวะ เดี๋ยวเร็วไก่ย่างตากฝน
รถตามความเด้อ
โอเคโอเค สู้ตายจังฝนตกฝนบ่ตกกับพ่อสู่ เงืดไหล
เดี๋ยวคุณตัวกับว่าขายอ่ะ
โอ้ย ฝนตกเสยวะ
เอาสามสิบบาท
อ้าวเลือกเอาเลยลูกนี่ไม้ฝั่งนู้น เออ
เอานี่ละ
มา หนาววะที่นี่
เอา
หนาวแล้วตากฝนเนาะ นี่ยังนี่เปียกทุกจุดเลย ไปแซ่บนัว กินไก่ตากฝนเท่า ไก่การ หมดปุ๊บ
เอาไปนึงเอาไปนึง
สักครู่ เจ็ดสิบบาท เราให้นึงบ่
แม่น
โอเค
แทนเพนเด้อ
ได้ เลือกเอา ยี่สิบหรือสามยี่สิบห้าหรือสามสิบ
สามสิบ
นู่นนู่นฝั่งนู้นเลือกเลยลูก โอ้ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะทำไมเลือกหมันขนาดนี้เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้เลือกเดาเอา
เดาเอาอ่ะซูมเอาบ่ว่าเป็นกองซูมเนี่ย แกอย่างซูมเนี่ย สุกหลังใส่จักบาทเนี่ยนะฝนตกโอ้ยเงินไหล ไป เดี๋ยวฟังให้เจ๊สิลูก ยังไม่เสียตังค์บ่วะ
ฮะ
สามสิบป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสี่สิบสี่สิบโอเคเดี๋ยวก็ได้สี่สิบ
สี่สิบ
ฮัลโหล เอา โอเคขอบคุณครับลูกไปไปแซ่บๆ ไปแล้วเด้อ ขอบคุณหลายๆลูกค้าเก่าใหม่ที่อุดหนุนนะครับเด้อไปต่อแล้วขอบคุณหลายๆครับผมตรวจต่อแล้วโอ้ยฝนกระตกมาเศร้าเว้ยเงินหลายวะ ขอบคุณหลายๆ ไก่ย่างพ่อแม่ กำลังหนึ่งเขาเนี่ยพอดีแล้วก็ไก่ย่างน่ะล่ะ ไก่ย่างมาแล้วหัวกลับคืนเขาว่าเด้อทีนี้ ไม่เยี่ยมหาก็สามสิบครับ จ้าจ้ามาเรียกมาเลยครับ มาว่าเปียกดอกอยู่นี่
แค่นี้เด้อ
ครับผมมาไหมครับ บอครับเป็นน้องไก่ครับผม
เอาบ้านเราก็จ้าแต่เรา
โอเค นี่ครับสองไม้เลยขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคครับผมขอบคุณลูกค้าเก่าใหม่ที่สนับสนุนอุดหนุนไปคนละใหม่นะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวหันหัวไปทางบ้านอีกก่อน ขอบคุณหลายๆ เอาขายไก่แข่งผลมวนกุ๊บมวนกุ๊บไปต่อพี่น้องเฮาจวดจวดจวด ปิ้งไก่ครับปิ้งไก่ใกล้สิหมดแล้วเหลือสามไม้อุดหนุนเนี่ย
เอ้แม่จ๋า
ได้ครับ โอ้ยแม่ตากฝนครับแก่มึงก็มาใส่หมวกเนี่ย
มันบ่ แม่น่ะทำบ่ออก้
โอ ตายแล้ว น้ำซ้ำไหลเนี่ยเออทิมเลย <laughs> เดี๋ยวนอนที่หลิว
ใช่เหรอลูก
นี่ครับเลือกเอาไหม
อันเหียบก็ได้
อันนี้สามสิบบาทครับ นี่หมาเขาเจ้าซื้อเหมือนลงกันนี่เดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งแกเบิ้งก่อน
ฮะ เอากระโลดค่ะแม่
อ่าซื้อจักสองไม้เนี่ยก็สั่นน่ะให้ห้าสิบ
หืม
เนาะเอาไปโหลดสองไม้ ฝนตกไม่บอกไงคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน
บ่แม่บ่ไปนั่นดอกลูก
เออครับไม่นึงบ่
อืม
โอเคครับ
ลดลงอีกก็ได้จ้ะ
กระลดให้สิบบาทเดี๋ยวสองไม้
บ่เหมาเบิดแม่ลดลงอีก
เอาลดลงอีกมาเมดเอาไปทั้งหมดถ้าสามสิบเกินเก้าสิบเอาเจ็ดสิบห้าบาท เป็นไม้ยี่สิบห้าบาทมาเลย
อืมก็ยี่สิบห้าเอาอันอันยังมีห้าบาทแม่ลูก
สิบ เอาฝนตกลุกไปเลยเจ็ดสิบบาทเออ แล้วพร้อม <laughs> ปัดไปไปเลยโอเคครับ
แม่ซอยลูก
อ่าขอบคุณหลายๆครับฝนมันตกนะแม่เนาะ
อืม
เย่ละจะได้เข้าบ้านใช่ไหม
ยังยังจำเลย
เออมันนั่งเขานี่ถึงหมดแล้ว ไงอย่างไงอย่างอวบฝนตกพร้อมมีน้ำจิ้มเด็ดๆให้พร้อมครับน้ำจิ้มแซ่บนี่
เออ
ขายต้องขายลูกค้าประทับใจครับผม
อืม
นั่น ไปครับ
ท่านได้กินฝีมือเขาบ่
อ่าเดี๋ยวลองชิมเบิ้งสิติดใจเด้อที่นี่จะได้ซื้อกินดูได้ที่นี่ โอเคครับทุกคนตอนนี้เขากันเทกระจาดเลย <laughs> สามไม่เจ็ดสิบปกติเก้าสิบ ขาดไปยี่สิบบาทจะไม่ยังเพื่อลูกค้าที่แสนดีแสนน่ารักของเขาขนาดคนยุคกลางท่าคนยังแวะซื้อครับ กับซอยอุดหนุนไปฝนมันตกความนี่แล้วขายขายไปกว้างครับผมแต่ขาดทุนกำไรบ่ได้เป็นปัญหาครับผมเนาะ นั่นเลยก็แซ่บนัวไปน้ำกันคือเก่าครับกับ joe channel เดี๋ยวรอไปลงกันไหนก็เนาะเข้าบ้านเนาะทีนี้เนาะสามสิบบาทครับขอบคุณครับผมขอบคุณเลยนะครับ
จ้า จ้าจ้า
ไปเข้าบ้านแล้วทีนี้ฝนตกครับ
อันเจ้าของเป็นลูกอันใครก่อน
ลูกสั่งไว้ยังไงอะครับมูจักวะ
โอ้ ลูกอันผู้น้อยเพิ่นบ่ฮะ
แมนผู้ล่าสุดครับผู้น้อยน้อยกว่ามู โอเคขอบคุณเลยนะครับเด้อ ไปแล้วครับ
ว่า
ขอบคุณหลายๆลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนนะครับผมจังไรกะ ปิดคลิปได้แล้วครับตามนี้ละฝนตกหนักแล้วเกินแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมทุกๆคนที่เข้ามารับชมกับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เลยมากครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับแนะนำเป็นตัวในเรื่องผิดพลาดกันใดขอโทษขออภัยไปแล้วนะครับเด้อสวัสดีครับ <laughs> บ๊ายบาย